สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวเมือง Lovely Sakura ซึ่งในวันนี้ที่คลิปออกอากาศอยู่นะคะ นอกจากจะตรงกับวันอาสาฬหบูชาแล้ว ยังตรงกับวันเกิดช่อง สิบสาม กรกฎาคมอีกด้วย และโอกาสพิเศษแบบนี้พี่แตงกวาจึงนำข้อมูลพ่อของ รินะ ทามากิมาฝากค่ะ บอกก่อนว่าเป็นเพียงข่าวลือจากช่องต่างชาตินะคะ ซึ่งเขามีชื่อว่าทาโร่ทามากิ โดยกระแสที่หนึ่งบอกว่าเคยมีข้อมูลบุคคลนี้จริง แต่ว่าถูกลบออกไปจากวิกิพีเดีย และกระแสที่สองก็บอกว่าเป็นเพียงข้อมูลเท็จที่มีคนนำมาตัดต่อ โดยหน้าตาของทาโร่ทามากิเนี่ยเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นคุณพ่อยังหนุ่มที่ยังหล่อซะด้วย เพื่อความชัดเจนพี่ได้สร้างอวตารขึ้นมาให้ดูค่ะ เผื่อว่าใครจะเอาไปต่อยอดทำละคร ณ จุดนี้พี่ว่าคงต้องใช้วิจารณญาณของน้องๆแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเป็นตัวละครที่ไม่ได้มีตัวตนให้เห็นชัดเจนอยู่ในเกม และเนื่องจากในรูปภาพใส่ชุดสูทแบบนี้ค่ะ พี่ก็เลยสันนิษฐานเพิ่มเติมว่าเขาน่าจะเป็นพนักงานบริษัท เป็นยังไงบ้างคะ ได้เห็นหน้ากันชัดๆ ตัวเป็นๆจากการจำลองอวตารแล้ว เอะหรือว่าเขาจะเป็นหนึ่งในอีกปริศนาที่เราต้องไขคดีเป็นโคนันกันต่อไป เนื่องจากเมื่อคืนพี่พักเพื่อออมเสียงนิดนึง ดังนั้นเรามาเจอกันตามนัดในช่วงค่ำตามที่แจ้งไว้ในชุมชนนะคะ ฝาก เอฟ ซี ดั้งเดิมกดไลค์กดแชร์ และ เอฟ ซี ใหม่ยินดีต้อนรับนะคะ แค่ติดตามและกระดิ่งช่องก็ได้เป็นสมาชิกที่นี่แล้ว แล้วเจอกัน บ๊ายบายค่ะ